ลองนึกภาพตามกันนะครับว่า เราจะสร้างตึกระฟ้าสักแห่ง แต่ไม่มีพิมพ์เขียว โอ้โห คงจะโกลาหลน่าดูเลยใช่ไหมครับ เรื่องของการวางแผนโครงการก็ไม่ต่างกันเลยครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสพิมพ์เขียว ที่จะนำทางทุกโครงการไปสู่ความสำเร็จกัน
เคยเจอกันนะครับ โครงการที่ตอนแรกดูดี มีความหวังสุดๆ แต่ทำไปทำมา เอ้าพังไม่เป็นท่าซะงั้น งานก็ช้า งบก็บานปลาย ทุกอย่างผิดแผนไปหมด แล้วก็นั่งงงกันว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น
คำตอบของความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่มันมาจากจุดเดียวกันเลยครับ นั่นก็คือการขาดแผนที่ดี เพราะจริง ๆ แล้วเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลว ก็คือพิมพ์เขียวเนี่ยแหละครับว่ามันชัดเจนแค่ไหนตั้งแต่ก้าวแรก
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มวางเสาเข็มแรกกันเลยดีกว่า ในส่วนที่หนึ่งนี้เราจะมาวางรากฐานของโครงการกันให้แข็งแรง คำถามแรกสุดที่ต้องตอบให้ได้ก่อนเลยก็คือ เรากำลังจะสร้างอะไรกันแน่
เครื่องมือสำคัญมากในขั้นตอนนี้ก็คือการตั้งเป้าหมายแบบ SMART ครับ คือเป้าหมายมันต้องเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ทำได้จริง เกี่ยวข้องกับภาพใหญ่ และที่สำคัญต้องมีกรอบเวลาที่ชัดเจน อย่างเช่น เราจะพัฒนาระบบฐานข้อมูลลูกค้าให้เสร็จใน สี่ เดือน โดยที่ระบบใหม่นี้ต้องลดเวลาในการค้นหาข้อมูลลงให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละครับ ชัดเจน จับต้องได้เลย พอมีเป้าแล้ว สิ่งต่อมาคือต้องขีดเส้นให้ชัดเลยครับ ว่าอะไรคือ in scope หรือสิ่งที่เราจะทำในโครงการนี้ และอะไรคือ out of scope คือไอเดียที่ดีที่เอ่อเก็บไว้ทำทีหลังก่อน การทำแบบนี้นะครับ มันคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดจากปีศาจที่ชื่อว่า scope creep หรือที่เรียกกันว่าการงานบวม ที่จะเข้ามาทำให้โครงการเราหลงทางนั่นเองครับ โอเค ตอนนี้รากฐานเราแน่นแล้ว ก็ถึงเวลามาลงรายละเอียดในพิมพ์เขียวกันแล้วครับ ขั้นตอนนี้มันก็คือการเอาไอเดียก้อนใหญ่ ๆ ของเรา มาซอยย่อยให้กลายเป็นแผนการทำงานทีละขั้น ที่ใครๆก็ทำตามได้
เทคนิคที่เขาใช้กัน เรียกว่า Work Breakdown Structure หรือตัวย่อว่า ดับเบิลยู บี เอส ครับ พูดง่ายๆเลย มันคือการแบ่งโปรเจกต์ช้างตัวใหญ่ออกเป็นส่วนเล็กๆ ที่จัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีนี้จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าจะไม่มีงานชิ้นไหนตกหล่นไป
ภาพนี้อธิบายพลังของ ดับเบิลยู บี เอส ได้ดีที่สุดเลยครับ จะเห็นว่าโครงการที่ดูใหญ่โตซับซ้อน ถูกแตกออกมาเป็นเฟส เป็นงานหลัก และก็เป็นงานย่อยๆ ลงไปอีก จากภาพที่เคยมองว่า โอ้โห จะทำยังไงไหว กลายเป็นแผนที่ที่ดูชัดเจนขึ้นมาทันทีเลยครับว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
พอได้ลิสต์งานย่อยๆ ทั้งหมดมาแล้ว ก็ถึงเวลาใส่ชีวิตให้มันด้วยการสร้างตารางเวลาครับ ซึ่งก็มีแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง. ประเมินก่อนว่าแต่ละงานน่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ สอง. ดูว่างานไหนต้องทำก่อน งานไหนทำทีหลัง และ สาม. ก็นำทั้งหมดมาร้อยเรียงเข้าด้วยกัน กลายเป็นไทม์ไลน์ของทั้งโปรเจกต์ครับ
และผลลัพธ์สุดท้ายที่ทรงพลังมากๆ ก็คือสิ่งนี้ครับ Gantt chart มันคือแผนภาพที่ทำให้ทุกคนในทีมเห็นไทม์ไลน์ทั้งหมดเป็นภาพเดียวกันเลย ว่าใครต้องทำอะไร ตอนไหน แล้วงานแต่ละชิ้นมันเชื่อมโยงกันยังไง เรียกได้ว่ามันคือแผนที่หลักของโครงการเราเลยครับ มีพิมพ์เขียวที่ดีที่สุดในโลก แต่ถ้าไม่มีทีมงานฝีมือดี ไม่มีเครื่องมือที่ใช่ ก็คงไปต่อไม่ได้ใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องการจัดทัพ หรือการจัดสรรทรัพยากรที่จำเป็นกันครับ ทรัพยากรหลักๆ ที่ต้องวางแผนก็มีอยู่ สาม อย่างครับ หนึ่ง เลยคือคน ต้องเคลียร์ให้ชัดว่าใครทำหน้าที่อะไร สอง คือเงิน ต้องมีงบประมาณที่ชัดเจน และ สาม ก็คือของ พวกเครื่องมือต่างๆ ทั้งซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ที่ต้องใช้ เพื่อให้แน่ใจว่าทีมเรามีทุกอย่างพร้อมลุยครับ แล้วก็มีเคล็ดลับเรื่องเงินที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการวางแผนงบที่ดีเนี่ยควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉิน หรือที่เรียกว่า contingency reserve กันไว้ส่วนหนึ่งเสมอ เผื่อมีค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่คาดฝันโผล่ขึ้นมา จะได้ไม่สะดุดครับ เนี่ยแหละครับ สัญญาณของการวางแผนที่รอบคอบ การสร้างตึกต่อให้วางแผนมาดีแค่ไหน ก็อาจจะต้องเจอพายุฝนได้ใช่ไหมครับ การวางแผนโครงการก็เหมือนกันเลย เราต้องเตรียมแผนรับมือกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หรือเรื่องที่ไม่คาดฝันไปด้วย ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าการจัดการความเสี่ยง หัวใจของมันคือการคิดไว้ข้างหน้าครับ คือการระบุ วิเคราะห์ แล้วก็วางแผนรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ตั้งแต่ก่อนที่มันจะมาทำให้โครงการของเราพัง มันคือการทำงานเชิงรุก ไม่ใช่รอให้ไฟไหม้แล้วค่อยหาทางดับครับ เครื่องมือที่เขาใช้กันก็คือตารางง่าย ๆ แบบนี้ครับ เรียกว่าทะเบียนความเสี่ยง มันช่วยให้เราคิดเป็นระบบขึ้นเยอะเลย เช่น เราอาจจะมองว่าเออไอ้ซอฟต์แวร์ตัวใหม่เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเจอปัญหาทางเทคนิค ซึ่งผลกระทบมันสูงมาก งั้นแผนรับมือของเราก็คือต้องรีบทดสอบมันแต่เนิ่นๆเลย หรือถ้าเกิดทีมงานคนสำคัญป่วยขึ้นมา ผลกระทบปานกลาง เราก็ลดความเสี่ยงด้วยการทำให้แน่ใจว่ามีการแชร์ความรู้กันในทีมอยู่ตลอด เอาละครับ ตอนนี้เรามีทั้งแผนที่ มีทีม มีแผนรับมือพายุครบแล้ว เมื่อโครงการเริ่มออกเดินทาง แน่นอนว่าเราไม่ได้มีแผนที่ไว้ดูเฉยๆนะครับ เราต้องมีเข็มทิศคอยเช็คตลอดทางด้วยว่า ตอนนี้เรายังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องหรือเปล่า หัวใจของการคุมเกมให้อยู่หมัดเนี่ยมี สาม อย่างครับ หนึ่ง คือต้องมี เค พี ไอ หรือตัวชี้วัดที่ชัดเจน ไว้คอยบอกว่าตอนนี้เราทำได้ดีแค่ไหนแล้ว สอง ต้องมีการรายงานความคืบหน้ากันสม่ำเสมอ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพตรงกัน และที่ขาดไม่ได้เลย คือต้องมีกระบวนการจัดการการเปลี่ยนแปลงที่เป็นระบบ ไม่ใช่ใครอยากจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน ไม่อย่างนั้นเละแน่นอนครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าทุกอย่างมันวนกลับมาที่เรื่องของแผนจริง ๆ ครับ แผนงานที่ดีเนี่ยก็เปรียบเสมือนแผนที่นำทางที่ทำให้ทีมงานทุกคนมุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าโครงการของเราจะมีคุณภาพ ส่งมอบได้ตรงเวลา และที่สำคัญอยู่ในงบประมาณที่วางไว้ครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับสำหรับโครงการชิ้นต่อไปที่รออยู่ ขั้นตอนแรกสุดที่จะลงมือทำเพื่อสร้างพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จของตัวเอง คืออะไรครับ